เอานะคะ ตอนนี้ก็เลยมาชมวิว camping ground ในอุทยานแห่งชาติแสลงหลวง ใครชอบ feel เป็น adventure หน่อยๆ ใช้ชีวิตโหดๆ ไม่ต้องห้องแอร์นะคะ มีกีตาร์คลอเบาๆ เล่นเพลงสมัยโบราณนะ สมัยนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็มานอน camping ground อย่างนี้ได้ ถ้าใครมีรถบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะเอามากลางกลาง แล้วก็ เรียกว่าก็จะนอนสบายหน่อย ถ้านอนรถบ้านนะคะ ถ้าไม่มีก็ต้องนอนเต็นท์อย่างนี้ไปก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ มีทั้งเต็นท์เช่าแล้วก็เต็นท์เอามาเองนะคะ เป็นไงวิว ใช้ได้ กลางคืนอากาศจะเย็นค่ะ ถึงเราจะเห็นดูเป็น มันดูมันจะร้อนกลางวันนะ แต่กลางคืนมันจะเย็นนะคะ เพราะแถวนี้มันเป็นที่สูงทางภาคเหนือตอนตอนล่าง เต็นท์พวกนี้น่าจะเป็นเต็นท์เช่าของอุทยานนะคะ อืม เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวตามเข้าไป
อืม ก็เป็นฤดูท่องเที่ยวที่คนช่วงวันหยุด long weekend ปกติคนไม่เยอะขนาดนี้หรอกค่ะ ถ้ามาพักบ้านตุ๊กก็สามารถที่จะเอ่อมาได้ตลอดเวลา เพราะว่ามันขับมาจากบ้านแค่ประมาณ สามสิบสี่สิบ กิโลเท่านั้นเองนะคะ มาทางถนนใหญ่ได้เลยผ่าน Route สิบสอง แล้วก็มากางเต็นท์ก็ราคาไม่กี่บาทเองร้อยกว่าบาท ลงทุนนิดหน่อย แล้วก็เที่ยวละแวกนี้ให้ครบแล้วค่อยกลับได้เลย อยากจะนอนบ้านสักคืน มานอนเต็นท์อีกสักคืนอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่ามีอุทยานแห่งชาติเขาค้อ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อุทยานแห่งชาติเอ่อภูหินร่องกล้า อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว นี่ลานจอดฮอนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ
ไม่ได้
ลงได้ค่ะ เพราะเราจ่ายตังค์แล้วไปะ